แล้วชู้หักซ้ายนิดนึงหอยสามไม่อีกหอยอีกหอยอีกไม่พอสงหอยอีกโต้เจ้าผมพี่เจ้าอีกอันหนึ่งฮะพี่เจ้าหนึ่งละเราจะมาทางนี้คือเจ้าครับถ้าวินเนี่ยมันจบอยู่แล้วเราจะสู้เพื่อจะเราจะไปทางไหนดีเดี๋ยวออกซ้ายนิดนึง ออกขึ้นหนเนี่ยฮะ้อวาไปดังแอดนะครับผม,มว่ากว้างดีอ๋อตรงเสร็จแล้วหักหักซ้ายนะแล้วก็ค่อยคอมนี่อีกรอบหนึ่งเราไม่ได้มาเพื่อเพื่อจะผ่านง่ายๆเราจะมาพอสู้เอาเนนี้แหละตัดขึ้นไปอีกนิดนึงมที่กเดอดัดึงตบดตตีนิดเดียวอคแล้วเดดานี่เลยพี่พี่ต